เมี่ยงปลานิลนะจ๊ะ วันนี้เรามีน้ำจิ้มอ่าสองอย่างด้วยนะ ก็คือมีน้ำจิ้มเกลือ น้ำจิ้มเกลือประกอบด้วยอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็มีพริก รากผักชี เกลือ น้ำสุก น้ำต้มสุกนะ แล้วก็มะนาว น้ำตาลมะพร้าวอีกเช่นเคยนะทุกคน เออแล้วก็โขลกรวมกัน แล้วก็ใส่ปรุงรสตามชอบใจนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่ผงนัวก็ได้นะทุกคน มันอร่อยอยู่แล้วนะจ๊ะ อันที่สองก็คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบใส่ถั่ว ก็คือเครื่องปรุงทุกอย่างเหมือนกัน ส่วนผสมเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราใส่ถั่วไป แล้วก็อ่าอาจจะออกหวานเล็กน้อยสำหรับคนแบบอ่าชอบหวานแล้วไม่ชอบเผ็ดมากอย่างนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกิน สบายดีสวัสดีค่ะ พบกับป้าโบเช่นเคยนะคะ ในรายการกินไปคุยไปไทยลาวนะคะ วันนี้ ภาษาลาววันละคำเสนอคำว่า กระบวง กระบวง ดูปากป้าโบนะคะ กระบวง เนี่ยค่ะ กระบวง กระบวงแปลว่า ช้อนนะคะภาษาลาวเรียกว่า กระบวง ภาษาไทยเรียกว่าช้อน แปลว่าช้อน ภาษาไทยนะจ๊ะ ก็คือภาษาลาววันละคำวันนี้เสนอคำว่า กระบวง แปลว่าช้อนนะจ๊ะทุกคน ก็เป็นภาษาลาวง่ายๆที่ป้าโบนำมาเล่าสู่กันฟังง่ายๆนะ แต่นำไปใช้ได้จริงนะจ๊ะทุกคน โอเค วันนี้มาเมนูนำเสนอวันนี้ก็คือมี เมี่ยงปลา เมี่ยงปลานิลนะจ๊ะ ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะจ๊ะทุกคน อ่า วันนี้เรามี อ่า น้ำจิ้มนะจ๊ะ สองอย่าง อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหมือนซีฟู้ดแหละทุกคน แต่ว่า อ่า จะใส่เป็นเกลืออย่างเดียวนะ จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ ใส่เป็นเกลือนะ ไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน อืม นะจ๊ะ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็นน้ำจิ้ม อ่า เขาเรียกว่าเหมือนน้ำจิ้มแป๊ะซะนะ ใส่ถั่ว ก็คือเครื่องปรุงเหมือนกัน แต่ใส่ถั่วแค่นั้นเอง ถั่ว ถั่วคั่ว ถั่วลิสงนะจ๊ะ อ่ะ โอเค วันนี้เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย อุ้ย อ่ะ มาลุยกัน วันนี้ผักมากมายเยอะแยะนะจ๊ะ อืม มา ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ยเมี่ยงปลาเนี่ยอืมเมี่ยงปลาก็จะมีเนี่ยค่ะ ปลาเผานะ อ่าเส้นขนมจีน เส้นหมี่นะทุกคนผักก็ตามชอบใจเลยชอบผักอะไรก็ ใส่มาโรดนะคะอืมมาลุย อ่ะวันนี้เอาผักนี้แหละ นะจ๊ะอืม แต่ป้าโบชอบเป็น น้ำจิ้มออกแนวซีฟู้ดมากกว่าเนาะ อืม เส้นหมี่ ใส่เข้าไป ผักชีนะจ๊ะทุกคน วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นนะจ๊ะมันมองไม่เห็นค่ะทุกคน มันไกลมากนะจ๊ะ โอเค มาลุย อืม เลิศมากทุกคน วันนี้ไม่ได้ถ่ายมุมหน้าบ้านนะจ๊ะทุกคน เนื่องจาก กลับบ้านมืดวันนี้ ก็เป็นอาหารที่แบบว่า ออกเจทุกคน เพิ่มหมดเทศกาลกินเจนะจ๊ะ ก็ จัดสักหน่อยเนาะ แซ่บๆนะจ๊ะ ฝนก็ได้หยุดตกลงแล้วนะทุกคน อืม วันนี้ถ้าฝนฝนไม่ตกนะทุกคน ร้อนมาก เนาะ ใส่ขนมจีนมั้ง เอาน้ำจิ้มอันนี้มั้ง น้ำจิ้มใส่ถั่วนะทุกคนมันก็จะออกแบบ มันๆนิดนึงอ่ะ ถ้าคนชอบรสไม่จัดเนาะก็ สามารถแบบว่า ทำน้ำจิ้มแบบมันก็เหมือนซีฟู้ดทั่วไปแต่ว่า เราใส่เป็นถั่วคั่วลงไป นะจ๊ะ เป็นกันอย่างไรบ้างทุกคนกินข้าวเย็นกันยัง อันนี้ทานได้ตอนเย็นทานได้นะทุกคนเนื่องจาก มีแต่ผักไงอืมไม่อ้วนนะอืม ทุกคนลองไปทำกินดูนะ สูตรน้ำจิ้มของป้าโบจะไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน ก็คือใส่เป็นเกลืออย่างเดียวใส่เป็นเกลือชมพู นะจ๊ะ มือดีกว่าเนาะ แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย ผักนะเราจะใช้แบบ ผักอะไรก็ได้นะทุกคน อืม อร่อย สลัดคอสนะทุกคน อันนี้กลับมาเผาปลาแทบไม่ทัน อืม อืมทำบ้าน เสียงดังเลยทีเดียว ใส่กระโดดนะทุกคน ป้าโบชอบน้ำจิ้มรสนี้ นะ โอ้ยใหญ่ไปปะ อร่อยจริงๆทุกคน จริงๆพูดถึง ภาษาลาวภาษาไทยนะทุกคน จริงๆใกล้เคียงกันมากนะอืม ภาษาอีสานเนี่ย ภาษาลาวก็คือภาษาอีสานเลยนะอืม ใช้คำเดียวกันเพียงแต่ว่า คำว่าสวัสดีอ่ะ ภาษาลาวจะเรียกว่าสบายดี ก็คือสวัสดีนะทุกคน นี่อะไรก็ใส่ไปทุกคน <laughs> ที่มันกินได้นะ ดีใจจังเลยฝนหยุดตกแล้วนะทุกคนทำงานทำการกันได้สะดวกแล้ว เดินทางไปมาสะดวกแล้ว นะจ๊ะ เอาที่มัน ผสมกันอืม อร่อยจริงๆทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็ ดีใจที่ฝนหยุดตก นะจ๊ะ แล้วก็ภาษาลาววรรณคำที่นำเสนอไปก็หวังว่าทุกคนจะ เอาไปใช้ได้จริงเนาะ บางทีก็อาจจะมีโอกาสได้ไปนู่นมานี่ทางภาคอีสาน นะคะก็เผื่อได้ใช้เดี๋ยวเขาเรียกหาว่าเอ้ย ช้อนช้อนไม่มี ไม่ต้องไปบอกเขาเลยนะคะบอกเออ กระบวงบ่มี กระบวงหมายความว่าช้อนไม่มี อืม นะถ้าได้ข้ามไปฝั่งลาวนะต้องพูดอย่างนี้นะทุกคนโอเค คลิปนี้ป้าโบก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด แจ้งเตือน แล้วก็มีอะไรผิดพลาดไปก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย